สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact นะ วันนี้กับตู้ไรเดนนะครับ เราจะมาพูดถึงว่า ไรเดนเปิดได้เลยดีแน่นะครับ ทุกคนอย่าเห็นว่ามันเป็นตัวละครเก่า จะสู้ตัวละครใหม่ๆไม่ได้ พี่บอกเลยว่าเกมนี้ไม่มี power creep นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเลยวันนี้นะ เริ่มจากอย่างแรกเลยว่า power creep คืออะไรนะครับ power creep เป็นศัพท์ gaming นะครับ หมายความว่าเวลาที่เกมมีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก็จะมี 1 ตัวละครใหม่ 2 ไอเทมใหม่ 3 อัลกอริทึมใหม่ๆ element ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่มันทำให้ ตัวละครหรือว่าไอเทมใหม่ๆที่เข้ามา มันเก่งมากในขณะที่ไอ้พวกตัวละครเก่าๆหรือว่าไอเทมเก่าๆมันกากลงนะครับทำให้ตัวละครเก่าๆมันไม่สามารถที่จะสามารถเอาสู้บอสได้ผ่าน end game ได้อีกต่อไปแล้ว เราจะต้องมีไอเทมใหม่มีอาวุธใหม่มีตัวละครใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยถึงจะอยู่รอดได้ ยกตัวอย่างเช่นเกมเกมหนึ่งนะครับตัวละครใหม่เปิดมาปุ๊บตัว heal ปรากฏว่าไอตัว heal เนี่ยไม่ตีแรงกว่าตัว DPS ตอนต้นเกมอีกนะครับซึ่งถ้าไม่มีตัวนี้คุณปราบ weekly boss ตัวใหม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตัวอย่างของเกมที่เป็น power creep นะครับ เมื่อก่อนเราแบบมีตัวละครทีมที่ใส่ของฟูๆหน่อยสีดาวล้วนก็ยังผ่าน end content ได้หลังๆมาไม่ได้ละอยู่ๆเปิดสายใหม่เพิ่มมาต้องมีตัวละครสายใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆถึงจะผ่านได้อะไรอย่างนี้บางครั้งอาจจะไม่ใช่ตัวละครนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นอาวุธหรืออะไรบางอย่างนะครับที่สุดท้ายแล้วเราก็จะต้องเปิดกาชาหรือว่าต้องเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆนะ ถึงจะอยู่รอดได้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยความหมายของการเป็นเกม Power Creep นะครับ ส่วน Genshin Impact นะครับเป็น Power Creep ไหมอย่างพี่อะเริ่มเห็นกระแสนะครับตอนนี้มันมีกระแสหลายคนพูดว่า เฮ้ยตัวละครใหม่ๆ Genshin Impact มันเก่งกว่าตัวละครเก่าๆเยอะเลยโอ้โหมันตีแรงกว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปิดตัวละครเก่าๆแล้วรอเปิดตัวละครใหม่ๆไปเรื่อยๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่เล่นเกมนี้มานานนะ4 ปีแล้วทุกคนมันไม่จริงเลยนะครับมันไม่จริงเลย ตัวละครใหม่ๆเกมนี้บางตัวทำมาตีแรงก็จริงแต่เขาก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันช้า บางตัวนะครับเหมือนจะเก่งแต่เอ๊ะแปลกๆตีมอนไม่เคยโดนเลยอะไรเงี้ยโจมตีแง่มมอนไม่โดนกด ulti ปรากฏว่ามอนเหยียบจมดินไปนิดนึงแม่งระเบิดใต้พื้นดินแล้วไม่โดนมอนแล้วแบบนี้มันจะ power creep ยังไงทุกคน มันเล่นแล้วมันไม่ได้รู้สึกว้าวเลยอะแต่ว่ามันเล่นสนุกนะมันเล่นสนุกทุกคนพี่ชอบนะพี่เล่นแล้วพี่ชอบนะมันเล่นเพลินอยู่นะแต่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยจำเป็นต้องเปิดนะตัวนี้มันเป็นตัวใหม่มันดีกว่าตัวเก่าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับหรือแม้แต่อัลกอริทึมอย่างเมืองไฟอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นเมืองไฟเนาะ เขาก็จะขายความเดิน map นะครับฟาร์ม map ได้ไวเดินคล่องสบายชีวิตสุขสบายอะไรเงี้ยแต่พี่บอกเลยนะพี่ไปเดินฟาร์มดอกไม้อะ สุดท้ายพี่ใช้ป้านกกับละมุดแม่งฟาร์มได้ไวกว่าแป๊บเดียวแม่งหมด map ละ <laughs> ไล่ฟาร์มของในแบบอ่ะใช้ปนกกับละมุดไม่ฟาร์มเร็วกว่าอีกแต่ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกนะทุกคนมันสนุกนะไอ้กิ้งก่าโหนโหนอะไรพวกเนี้ยเขาทำมาแล้วเล่นสนุกเล่นเพลินมากแล้วยังมีแบบกิ้งก่าสามารถแบบไปกินลูกไฟแล้วก็ไปยิงใส่มอนอะไรเงี้ยเกมมันสนุกนะครับ แต่มันไม่ใช่ power creep แน่ๆทุกคนมันไม่ใช่ power creep แน่ๆยกตัวอย่างนะครับอย่างเซียงหลิงอย่างเงี้ยเซียงหลิงเป็นตัวละครเวอร์ชัน1นะแล้วเป็นตัว4ดาวอีกต่างหากครับทุกคนครับ เป็น DPS นอกสนามที่ทำ damage ได้ 400,000 ถึง 600,000 ต่อ rotation แม่งเวอร์วังอลังการมากเป็นตัวละคร4ดาวที่เวอร์วังมากแล้วจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังไม่มีใครมาล้มบัลลังก์นี้ได้นะ ยังไม่มีใครล้มบัลลังก์นี้ได้มันก็ยังเป็นตัวละครเวอร์ชัน1อ่ะเป็นตัวละครเวอร์ชัน1อยู่เลยอ่ะทุกคนทุกวันนี้เวลาเราเห็นเวลาคนเล่น end content ก็ยังต้องใช้ตัวละครเวอร์ชัน1อยู่ดีนะครับ ตัวละครที่มี rate ในการใช้ลง Spiral Abyss เยอะๆเราจะเห็นว่าจงลี่เวนติอย่างเงี้ยเวนตินี่โอ้โหชั้น9ถึงชั้น11นี่ โอ้โห rate การใช้สูงมากโดยเฉพาะพวกกิจกรรมลงละครนะครับเปอร์เซ็นต์การใช้เวนตินี่สูงมากพวกนี้เป็นตัวละครเวอร์ชัน1นะเป็นตัวละครเวอร์ชัน1เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปคิดว่ามันจะเหมือนเกมอื่นที่ตัวละครหรือว่าอาวุธใหม่ๆมาแล้วมันจะดีกว่าของเดิมนะครับหรือแม้แต่ artifact เองอ่ะ เกมนี้ artifact เซตใหม่ๆมาอุ้ยก็ดูโกงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปฟาร์มใส่จริงๆไม่ดีขึ้นกว่าเดิม 5% อะไรเงี้ยโอ้ลูกนี้ไม่เสียเวลาฟาร์มดีกว่ามันอยู่ประมาณนั้นครับ Genshin Impact มันจะอยู่ประมาณเนี้ยเขาบอกว่า Genshin Impact เนี่ยเขาจะพยายามทำให้เกมมันเป็น Future Creep นะครับเป็น Future Creep Future Creep คืออะไรคือเกมที่มีความหลากหลายใหม่ๆเข้ามามี gameplay แบบหลากหลายใหม่ๆเข้ามาไม่ใช่ต่อสู้ต่อสู้อย่างเดียวนะครับเช่นเดี๋ยวมีมินิเกมแบบนั้นแบบนี้อย่างเช่นเมืองไฟมาก็จะเป็นแบบเน้นการเดินทางเน้นการแบบปีนหน้าผาสนุกในการสำรวจอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าจะไปแบบเอะอะลงแต่ Spiral Abyss อย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับส่วนตัวละครที่เขาขายเนี่ยเขาขายด้วยเขาเรียกว่ารูปแบบของไอดอลใช่ไหม เขาบอกว่าเขาจะทำให้ตัวละครเขาเป็นไอดอลแล้วจะตกคนด้วยความน่ารักแล้วทำให้คนเติมแล้วก็เปิดตัวละครเพราะว่าโดนตกนะครับ โดยที่มันไม่ต้องเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็นว่าบางตัวละครมันไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนะแต่มันก็มีคนเปิดเยอะอยู่อะไรเงี้ยเพราะมันตกคนได้นี่แหละนะครับเพราะมันตกคนได้อันนี้คือ Genshin Impact เนาะทีนี้เรามาพูดถึงไรเดนนะครับไรเดนเป็นหนึ่งในตัวละครที่เราบอกว่า must have คุณมีเหอะมันคุ้มมันดีแน่ๆนะครับ4 ปีที่ผ่านมามันพิสูจน์มาแล้วนะครับ เพราะอะไรนะเกมนี้พี่พูดเลยว่าทุกตัวละครดีหมดนะครับเก่งหมด ถ้าเราอวยเราของถึงเรายัดเข้าไปมันสามารถเล่นจบได้ end content จบได้แน่นอนนะครับทุกคนสามารถแบบกด YouTube ล่ะพิมพ์เข้าไปเลยอะไรเงี้ย Amber อะจบ Spiral Abyss อะขึ้นมาเพียบทุกคนพี่บอกเลยว่าขึ้นมาเพียบเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความเก่งของตัวละครนะครับเกมนี้พี่บอกเลยว่า มันเก่งทุกตัวมันเก่งทุกตัวแล้วแต่เราจะอวยถ้าเราอวยมากมันก็จะเก่งมากถ้าเราอวยน้อยมันก็จะเก่งน้อยหน่อยนะครับอันเนี้ยทุกคนมั่นใจได้ถ้าเรารักเราชอบตัวไหนเราเปิดมาคุณไม่ผิดหวังหรอกนะครับแม้แต่ เดย่าอย่างเงี้ยเรายังเห็นเลยเดย่าที่เขาเล่นเป็น DPS แล้วก็เอาไปจบ Spiral Abyss ก็ยังมีคนทำได้นะ มันก็ยังมีคนทำได้นะไม่ใช่ไม่มีนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณอวยเขาพอหรือยัง แต่ว่า เกมนี้มันดันมีสิ่งที่โกงอยู่ครับมันเป็นสิ่งที่โกงทุกคนมันเป็นสิ่งที่โกงพี่ใช้คำว่าโกงเลยนะครับก็คือเลยหนึ่ง Hyperbloom Hyperbloom นะครับ Hyperbloom เนี่ยเข้ามาตั้งแต่เวอร์ชัน3ตอนนี้เราอยู่กันที่เวอร์ชัน5แล้วทุกคนแม่งโกงจริงโกงจริงนะครับ พลังของ Hyperbloom เนี่ย ไม่สนพรสวรรค์ไม่สน artifact ว่าจะต้องแบบ sub stat เยอะเพราะใช้แค่ op หลักอย่างเดียวนะครับ damage แม่งล้นมากล้นมากจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสามารถผ่าน Spiral Abyss ที่ยากที่สุดได้แบบสบายๆนะครับถ้าเพียงแค่คุณมี Hyperbloom นะครับและตัวละครที่สามารถทำ Hyperbloom ได้ดีที่สุดในเกมตอนนี้คือไรเดนโชกุนนะครับ ไรเดนมีอัลกอริทึมพิเศษที่พี่เห็นแล้วแม่งมันโกงตั้งแต่วันแรกที่พี่เห็นตัวละครตัวนี้เลยก็คือ skill E นะครับตอนนั้นเนี่ยเข้ามาตอนเวอร์ชัน2แต่ว่ายังไม่มีเวอร์ชัน3พี่เห็นแล้วว่าเราแค่กด skill E เฉยๆอ่ะมันสามารถเปี้ยสายฟ้าลงมาทุกๆ 0.9 วิก็คือ 1 วิเราเห็นแน่1 damage ที่โกงมากนะครับ แล้วพี่ก็บอกเลยถ้าทุกคนไปย้อนดูนะครับไรเดนที่พี่แนะนำให้ปั้นอ่ะ พี่แตกต่างจากชาวบ้านมากเพราะพี่บอกให้ปั้นเป็น EM นะครับต้องใส่หอก Dragon Brand เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะไอ้ดอกเปี้ยลงมาทุกดอกทุกดอกทุกดอกนี่แหละมันจะทำให้เกิด combo แบบรัวๆมากนะครับมันจะ overload รัวๆนะครับ หรือช็อตไฟฟ้ารัวๆได้เลย เราสามารถเอาไปทำเป็น overload ทำเป็น tracer ได้แบบสบายๆอ่ะอัลกอริทึมด้วย skill E ของไรเดนเนี่ยแล้วอยู่นานนะครับ25 วิขี้โกงมาก แค่สลับมาแล้วกด skill E แล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรอีกเลยแล้วก็สลับไปเล่นตัวอื่นได้สบายๆนะครับมันโกงตั้งแต่มันอยู่เวอร์ชัน2แล้วพอเวอร์ชัน3มันนั้นมี Hyperbloom มาอีกไอ้ Hyperbloom เนี่ยตอนเราเห็นในเซิร์ฟ test เนี่ยพี่ยังว่าโอ้โหมันใช้ยากจัดต้องมาเพาะมะเฟืองแล้วก็ต้องมาไล่ตีมะเฟืองใครมันจะไปทำได้นะครับทุกคนครับ ปรากฏว่าถ้าเป็นตัวสายฟ้าตัวอื่นๆนะมันก็ยากจริงนะครับแต่มันบังเอิญว่าพอมันเป็นไรเดนแล้วมันง่าย ไอ้ดอกเปรี้ยของไรเดนน่ะระยะ hitbox มันกว้างมากทุกคนแล้วมันกวาดพื้นได้นะครับมันทำให้มะเฟืองที่อยู่บนพื้นน่ะโดนจุดหมดเลยนะครับแล้วมันจุดทุกๆ 0.9 วิอ่ะ คุกกี้ชิโนบุทำอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนนะ คุกกี้ชิโนบุนี่ไม่สามารถจุดมะเฟืองได้ไวขนาดนี้นะครับไรเดนนี่กลายเป็นตัวที่ขี้โกงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่มันมีอัลกอริทึมขี้โกงเกิดขึ้นมานะครับแล้วไรเดนเป็นตัวที่ทำได้ดีที่สุดเราเลยบอกว่าไรเดนนี่แหละทุกคนมีแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นตัวที่มีแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าเห็นมันว่ามันเป็นเวอร์ชั่น2นะครับไม่ใช่ตัวละครเวอร์ชัน2ตัวละครเก่ามันสู้ตัวละครใหม่ไม่ได้เปิดเถอะเปิดเถอะมันไม่มีอะไรโกงเท่า Hyperbloom ละเกมนี้ดูดิ Spiral Abyss อันล่าสุดอะ <laughs> เอามอนพืชต้านพืช 70% มาแต่ว่า Hyperbloom ยังสามารถฆ่ามันภายใน1นาที30วิได้อะ คิดดูแล้วกันนะครับทุกคนครับ อ่ะอย่างที่สองทุกคนอย่างที่สองพี่ผมไม่อยากเล่น Hyperbloom มันโกงเกินไปมันโกงจนผมไม่มีความลุ้นอะไรต่อไปแล้ว มันทำให้เกมมันง่ายเกินไปผมอยากเล่นไรเดนที่มันเป็นสายกล้ามสาย damage นะครับถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะครับคุณทำได้คุณปั้นไรเดนเป็นกล้ามได้นะครับแต่ว่าไรเดนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนด้วยความที่เขาออกแบบมาให้เป็นตัว sup อันนี้เราตัดเรื่องความขี้โกงเมื่อกี้ออกไปมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ผู้พัฒนาเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาเขาตั้งใจจะให้มันเป็นก็คือไรเดนสาย sup damage ไรเดนนะครับไม่ได้เวอร์วังอลังการเท่ากับตัว DPS หรอกทุกคนเพราะมันเป็นตัว support นะครับ เขาปาดได้ C0 เนี่ยปาดได้สูงสุดประมาณ100,000นะครับบางคนของแรงหน่อยก็ประมาณ130,000เท่าที่พี่เคยเล่นมานะครับแล้วเขาก็ฟันฟันฟันต่อไปใช่ไหมมันก็ได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น damage รวมเขาก็จะอยู่ที่200,000 200,000ถึง200,000กว่าประมาณนั้นนะครับทุกคนครับ200,000กว่าไม่ถึง300,000อะไรอย่างเงี้ยต่อ rotation นะครับเป็น damage ของไรเดนนะ damage ของไรเดนอย่างเดียว แต่ว่าความเก่งของไรเดนก็คือความสามารถในการฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมได้ครับ การที่คุณใส่ไรเดนเข้าไปมันจะทำให้ทีมที่แบบอุ้ยพลังงานขาดพลังงานไม่พอของแบบ เนี่ยเน้น damage มากเกินไปฟื้นฟูมีแค่200เซียงหลิงนะครับ ก็ยังสามารถหมุนแล้วก็ run rotation แบบต่อเนื่องไม่ขาดสายได้ทุกรอบได้เพราะคุณมีไรเดนคอยเติมพลังงานครับอันนี้คือจุดเด่นของไรเดนเลยนะจุดเด่นที่1นะครับคือเติมพลังงานให้กับทีมได้แบบสุดยอดมาก กับ2นะครับ2คือความเร็วในการกด ulti แล้วเขาสามารถฟันเข้า cap speed ของเกมได้ครับทุกคนครับ ตัวนี้คุณไม่ต้องไปใส่ของให้มันตีเร็วอะไรเพิ่มเติมแล้วนะเพราะแค่มันกด ulti เนี่ยแล้วมันตีเนี่ยมันเร็วเท่าแทบจะเท่ากับ cap speed ของเกมแล้วครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถ proc พวกน้ำแย่หลานน้ำซิงคิวอะไรอย่างเงี้ยได้แบบเต็ม cooldown ของ skill แต่ละตัวเลยนะทุกคนนะคือเต็มออกเต็มออกครับเพราะมันฟันรัวและเร็วมากถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงสั้นๆแค่7วินาทีนะครับแต่มันจะเป็น7นาทีที่ damage มาเต็มทุกคนมันเป็นตัวที่สามารถใช้ขับ damage ให้กับทีมได้แบบเต็มๆนะยัดไรเดนเข้าไปมันจะสามารถขับ damage ไอ้พวกที่เป็น sup พวกที่ต้อง proc ออกมาได้เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็คือความขี้โกงของไรเดนอีกอย่างหนึ่งนะสังเกตเห็นว่าเนี่ยบางทีพี่ก็ลืมเปลี่ยนหอกเปลี่ยนอะไรนะครับใส่หอกดราก้อนแบนมาไปเล่นกับทีมเนชั่นน่ะมันก็ยังเล่นผ่านได้สบายสบายเลยทุกคน ทั้งที่เราแบบไม่ได้ใส่ฟาโวใส่ของที่แบบถูกต้องมานะลืมเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ตัวมันดีของมันอยู่แล้วอะนะทุกคน ตัวมันค่อนข้างคุ้มครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจากเวอร์ชันเก่าเวอร์ชัน2นะแต่บอกเลยว่าตั้งแต่มีไรเดนมายังไม่มีตัวไหนที่ทำได้แบบไรเดนนะครับ แปะธาตุทุกๆ 0.9 วิเนี่ยไม่มีใครทำได้นะไม่มีใครทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงตัวนี้ก็คุ้มค่านะครับพี่บอกเลยว่ามันคือหนึ่งใน must have ที่เราแนะนำให้เปิดมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเปิดนะครับเปิดแต่ C0 ก็พอนะครับC0 ก็พอย้ำกันอีกครั้งว่าเกมนี้ C0 ก็พอไม่จำเป็นต้องเปิดอาวุธ5ดาวด้วยซ้ำไปนะครับแค่คุณมีตัวละคร C0 คุณก็เอามาเล่นแล้วสามารถจบคอนเทนต์ได้อย่างสนุกสนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย C1 C2 อะไรเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งไม่จำเป็นเลยนะครับอาวุธ5ดาวก็เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยนะในการเล่น Genshin Impact นะครับนอกจากคุณอวยคุณจะเปิดมาเราแนะนำคุณชอบคุณอยากให้มันเก่งคุณอยากจะเห็นไรเดนปาดทีละ500,000เงี้ยคุณจะเปิด C2 มาคุณเปิดมานะครับซึ่งถ้ามัน C2 เมื่อไหร่มันก็ปาด 400,000 500,000 นะ มันก็จะเป็นตัวที่ damage ล้นมากเหมือนกันนะครับแต่นั่นคือเป็นความไม่จำเป็นและไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะมันผ่าน Spiral Abyss ผ่านคอนเทนต์ยากๆผ่านกิจกรรมอะไรตั้งแต่มันเป็น C0 แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ